อบีชั้นที่ห้า เขาได้เห็นผู้คนมากมายที่ลงไปในอบีชั้นที่หก แล้วไม่สามารถกลับขึ้นมาได้ Bondrewd มีความสงสัยเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่น และสิ่งที่เขาได้เห็น คือนาเรฮาเตะ หรือเหล่าผลที่เสื่อมทรามจากคำสาปของอบีชั้นที่หก Bondrewd ได้มีจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิต เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกไปสู่อบีชั้นที่หก เพื่อจะให้พวกเขากลับบ้าน เขาทำการทดลองทดสอบอะไรหลากหลายอย่าง เพื่อจะพาผู้คนเหล่านั้นขึ้นมาจากอบีชั้นที่หก แต่ในระหว่างที่ Bondrewd ทำการสำรวจอยู่นั่นเอง ก็ได้พบกับโซอาโฮลิก สมบัติแห่งอบีสที่จะมอบความสามารถกึ่งอมตะให้กับผู้ใช้ แต่เดิมแล้ว Bondrewd ทำงานด้วยตัวคนเดียว และเขาก็ได้รับสมบัตินี้มา เขาอาจจะมีกลุ่มสำรวจอยู่แล้วก็ได้ แล้วก็ร่วมสำรวจกัน จนกระทั่ง Bondrewd ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา Children Lift เขาได้ทำการทดลองโดยทดลองกับตัวเอง แต่ผลสุดท้ายแล้ว สิ่งประดิษฐ์นี้ก็ทำให้เขาต้องจากโลกนี้ไป แต่อัมบราแฮน ที่เป็นกลุ่มของเขา ก็ได้พยายามทำทุกอย่างจนกระทั่ง Bondrewd กลับมาเหมือนเดิม ทำให้ได้รับรู้พลังของโซอาโฮลิก แต่หารู้ไม่ ตัวตนของ Bondrewd เริ่มเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อย จากการทดลองหลากหลายวิธีหลากหลายครั้ง จนกระทั่งตัวตนเดิมของเขาหายไป เหลือเพียงนกหวีดขาว ที่ยังคงปณิธานการช่วยเหลือผู้อื่นตราบเท่าที่เป็นไปได้ไว้ Bondrewd ได้ทำการทดลองและสร้างสิ่งประดิษฐ์หลายอย่าง ผู้คนที่ อาศัยอยู่เหนือ abyss ให้การยอมรับ แต่การทดลองที่เขาทำนั้นโหดร้าย เขาทดลองหลายสิ่งหลายอย่างกับมนุษย์ด้วยกันเอง ทำให้มีนักล่าค่าหัวจำนวนมากที่อยากได้ตัวของ Bondrewd ไป แต่ทุกๆคนที่ออกเดินทางไปตามหา Bondrewd เพื่อจะตามล่าค่าหัว สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้กลับมา เป็นไปได้ว่าเหล่านักล่าค่าหัวเหล่านั้นได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ได้เห็นตัวตนของ Bondrewd ทำให้พวกเขาเลือกทำงานกับ Bondrewd และสุดท้ายผู้คนเหล่านั้นทุกๆคนที่พยายามไปตามล่า Bondrewd ก็ถูกพลังของโซอาโฮลิกและ Bondrewd ครอบงำ จนกลายเป็นกลุ่มอัมบราแฮน ที่ไร้ซึ่งจิตสำนึกของตนเอง สูญเสีย ความคิดดั้งเดิมไป เวลาผ่านไป Bondrewd ได้เริ่มนำเด็กมาทดสอบจำนวนมาก ผ่านไปหลากหลายครั้งหลากหลายครั้ง Bondrewd ได้ทดลองอย่างบ้าคลั่งไม่หยุดไม่ยั้ง สมบัติต่างๆที่เขาหาได้ เขาได้นำขึ้นมาขายเหนือ abyss เพื่อที่จะ นำเงินทุนที่มี ไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นต่อการวิจัยและสร้างมันขึ้นมาใหม่ จนได้รับฉายานกหวีดขาวเจ้าแห่งรุ่งอรุณ ผู้บุกเบิกรุ่งอรุณให้กับนักสำรวจทั้งหลาย ได้สำรวจอย่างก้าวหน้าและเดินทางต่อไป แม้ตัวตนเดิมของ Bondrewd จะแตกสลายไปแล้ว แต่คำภาวนาดั้งเดิมก็ยังอยู่ คำภาวนาที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น คำภาวนาที่อยากจะพา คนจากอบีตชั้นที่หกกลับบ้าน สิ่งของต่างๆนานาที่เขาสร้างล้วนทำเพื่อช่วยผู้อื่น จิตสำนึกของเขาก็แตกสลายไป โดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ Bondrewd ได้ขึ้นแท่นสุดยอดนักทดลองแห่งอบีส การยอมรับมากมายทำให้เขามีพวกพ้องจำนวนมหาศาล แม้ทุกคนในสุดท้ายแล้วจะถูกเป็นหุ่นเชิดของ Bondrewd ก็ตาม ตัวตนของเขาอาจจะแปรเปลี่ยนมาหลากหลายครั้ง ใส่ร่างอัมบราแฮนไปหลากหลาย ตามที่ฮาบอกบอก Bondrewd เหมือนสิ่งหลายๆสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ที่รวมตัวกันใส่หน้ากากเพื่อเลียนแบบมนุษย์อยู่ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมโนเนื้อเรื่องของ Bondrewd ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามา